วิ่งไปไหนกูถามจริง
พี่ไงหาย โอ้พระเจ้าโอ้ ไม่ได้เอากระเป๋าไปเหรอเฮ้ยไม่ใส่ของใส่ของเลยเหรอ
เขาบอกตู้เซฟหมดอายุแล้วอะ
ไม่หมายถึงกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าสะพายเนี่ยไปเหรอเวลาใส่ของอะ
เอา มึงมันไม่ให้กูกดพร้อมอะ
ไม่ใส่ก็ได้ กดพร้อมเลยกูไม่กด เดี๋ยวผ่านแล้ว
เอา
ไม่จะผ่านไม่ใส่ของ
เอากระเป๋าไปด้วยเหรอ
อะไร เออเป๋าเป้ไปด้วยเดี๋ยวใส่กระเป๋า เอากระเป๋ากระเป๋าเป้มาก่อน ไปเลยเนี่ยกระเป๋า จะไปตัวเปล่าแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยกดผิด กดผิดอัน ไม่ใส่เป้อะ อันนี้เป็นเหรอ หัวเด้ออันนี้เป็นเอ้ยไหนไว้สัตว์ไหนเรื่องกูเลย
เอาแล้วเนี่ย
เอาแล้วกดแล้ว พร้อม
Are you ready?
no
ไหนใครมา ตั้งชื่ออะไรของชื่ออะไร
มึงบอกชื่อช่องมึงบอกไปเลยเพื่อน เหนื่อยกับเพื่อนวะ
นี่เข้าเกมแล้วเข้าเกมแล้ว
อันนั้นค่อย
ได้เวลาเล่นเกมแล้ว
ไหนเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ มึงชื่ออะไรนะ
เห็นไหมเนี่ยเห็นปืนยาวไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
มึงชื่อ
เห็นหน้านี่ไหม
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยกระโดดกระโดด
นั้นไปเลยดีกว่า Let's go
กู I00 เพื่อน I00
ตั้งชื่อได้แบบสุดยอดมากเลย
ตีภาษา
แล้วคนนั้นเขารีบวิ่งไปไหนกูถามจริง
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่หมายถึงคนนั้นน่ะ
ไม่รู้สงสัยไปหาของมั้ง
รีบเหรอ
ต้องเข้าเร็วออกเร็วเว้ย ดีๆไม่เอาคนดีก็ตาย
ดูดิอ๋อไม่มีปืนเอ้ามีนี่ว่ะเอาเราพกมีดสั้นเอ้ยไม่ใช่เออมีดอะไรครับเนี่ย ว้าย แล้วมันไหนอ่ะ
เดินนั่งนะ
อ๋อ มึงอย่ารีบไปดิเฮ้ยทำไมเกมกูมันกระตุกกระตุกอ่ะมันเป็นกันนะ โอเคมึงว่ากูเป็นเดี๋ยวไปหาของกัน
เออไอ้คนสามไปไหนก็อยู่
เออเร็วมาก
เดี๋ยวกูกันอะไรเดี๋ยวกูมีทำงานไม่มา
เนี่ยมันกระตุกแล้วกระตุกอ่ะ
มันตัดตัวเด็ก
ไม่มีของเว้ย อุ้ยมีแอร์ด้วยเปิดแอร์ได้ปะ
ขอเบอร์สามกูบอกแล้วอ่ะ
อะไรกลัวมาเก็บของข้างบน
ไม่กูพูดสามอะไร
อ๋อตกใจหมด เอาน้ำสดมาน้ำมะม่วงทำอะไรวะ นี่เฮียกูเก็บน้ำมะม่วง
กินได้มันเอาไว้กินแก้น้ำมาแก้หิวอ่ะ
กูอยากได้น้ำส้มไม่ได้เหรอ <laughs> ให้น้ำมะม่วงกู
กินได้น้ำส้มน้ำจืดน้ำมะม่วงให้พลังงานดีกว่าน้ำส้ม
เข้าทางไหนออกทางไหนวะกูจำไม่ได้ละ
ตูมีอย่างเดียว
อ๋อนี่ไงนี่ไงกูเจอละเฮ้ย เดี๋ยวนะ มึงอยู่ไหนเนี่ย เอายะกูแยะ
กูเดินมาใกล้ๆเบอร์สามนะเบอร์สามมันเหมือนมันมาเคลียร์ทางให้อะ
เอ้ยเดินไม่รอกูเลยอ๋อกูเก็บของอยู่นี่หว่า
ไปหาของไป
รอด้วยแม
ระวังนะเว้ย
่
เดิน เดินดูซอกไปมึง ของมาแล้ว
ใจเอ๋ทุกคน กับผมอยู่นี่ รอด้วยแม่ เดินย่องเหรอไปด้วย
โอ้ยอย่าเดินกลับไป
อะไร
เฮ้ยอย่าเดินนำหน้า
เดี๋ยวกูยังไม่ได้เดินกูยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย
เบอร์สองไอ้เหี้ย
ตายแล้วเหรอ
แม่งไอ้พวกมึงยิงไม่เดินตกร่อง
อ๋อ เฮ้ยรอกูก่อน
เอาอย่าตกอย่าตกมึงอย่าตกอย่าตก เสียงไอ้เบอร์สองอย่ามัวเอาเดี๋ยว กูจะไป หาเสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บีข้างหลังมาก่อน
เออข้างหลัง
ไอ้ บี
ไหน
ลบก่อน
หลบไหนอะกูหลบไม่ทันแล้วนี่
อยู่ไหนกูเจอแล้ว
กูคานอยู่ค่ะ
ตายยังวะ
ไปยังอะเออกูงงมากมาจากไหนวะ
โอเค ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ เออนี่ไง
ตายแล้ว
กูจะตายโดยไม่รู้ตัวเนี่ยเก็บของได้ป่าวะได้เนาะ
เก็บได้
มึงไม่เก็บอ่ะเพื่อน
แต่ระวังอ่ะ ไม่เก็บมันเก็บอ่ะ
ฮะจึ๊บ
เดี๋ยวผมตามให้ก่อน
พื้นที่ไม่พอกูเก็บปืนไม่ได้ มึงมาเก็บแทนดิเพื่อน
เก็บใส่กระเป๋าดิ
พื้นที่กูไม่พอ
ปืนไปขายเหรอ
ไปด้วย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  เนี่ยแหละกูจะตกปลาตายกันตรงนี้แหละอะ ไม่บอกเลย ไม่ไหน
มีอะไรมั่งเสื้อโค้ทมีอะไรมั่ง ไม่มีหาเลย
เออเดี๋ยวกูระวังให้ก่อนนะ ไพ่อยู่เซนะ กูยังไม่ได้ยิงใครเลยนะทุกตอนเนี้ย เฮียกูคนเดียว
ยิงมั่งนะ
กูคนเดียวใช่ไหมที่ยังไม่ยิง
ยิงมั่ง
ยังไม่ได้ยิงเฮียอะไรเลย อ้าว
เดี๋ยวตามมัน
ไปก็ ไม่รอกันอีกแก
ไปกันแล้ว ไม่รอแล้ว
รอหน่อยไม่ได้หรือไง แล้วเนี่ย เฮ้ย อุ้ยตกใจเหี้ย นึกว่าศัตรูวิ่งตามกูมา เฮ้ย อีเบอร์สองยิงแล้ว
มาแล้วมันเข้ามาเยอะ
ตายยังวะ
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวมันมีอยู่แถวนี้อยู่
ตายแล้ว
เสียงอยู่แถวนี้เลย
อยู่ข้างบนปะวะ
ระวังหน่อยระวัง ข้างบนต้องเคลียร์หมด
เพื่อนเขาขึ้นมาข้างบนกันหมดแล้วนะ
เดี๋ยวกูเห็นเดี๋ยวนะกู เออนี่ไงกูเห็นละ นี่มันอยู่ตรงนี้กูว่าอยู่ได้ยินเสียงอะไรแบบนี้ เฮ้ยโอ้โหสาม เฮ้ยพวกมึงระเบิดที่ไหนหาย โยนระเบิดชิ่ง
อ๋อกูก็ว่าอยู่มีสัญลักษณ์ปืนไอ้ระเบิดด้วย ให้กูยิงบ้างดิ
กูไม่ได้ยินอะไรมันจะ
เอาใครยิงอะ
ไอ้เหี้ยระเบิดชิ่งอีก
ดีนะกูยังไม่ลงไป
โดนมันก็ลงเข้าคนเดียว ไอ้เหี้ยตกใจที่หายที่ระเบิดชิ่ง แม่งเลยปาแม่งจะปาเข้าดงใช่ป่ะแล้วประเด็นคือมันไปชนขอบต้นไม้
เอาหรอไม่ได้หรือไง
ไม่ได้ ตรงนี้มีทางถอยแต่ว่ามันต้องถอยของรอบ
โยนระเบิดถามทางได้ปะวะ
ยาเยี่ยเดี๋ยวพวกมันรู้
อ๋อ อะไรถาม
แม่งแค่เมื่อกี้กูก็โยนเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
อะไร
รู้สึกเหมือนคนมีคน แป๊บนึงเหมือนกูได้ยิน แวบๆอยู่ไหนวะ
อยู่ในตรงกระสอบเปล่า
เพื่อนเราบอก
ไม่น่านะ
เดี๋ยวมาเช็คก่อนนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันวิ่งอยู่อ่ะ
ไม่นะ แต่ตรงกระสอบอะตรงที่มึงยืนก็ไม่แน่นะ
ไอ้ตรงกระสอบกับเบอร์3ไอ้เบอร์5ไม่ใช่ไอ้เบอร์3มึงเข้าไปตรงนั้นไม่มีอยู่
เรามีเบอร์5ด้วยเหรอวะ เรามีแค่ 4กูก็นั่งงงว่ามึงพูดเบอร์5มาทำไม
ไม่มี ตัวนี้หมดตรงไหนวะ นี่ไงมาฟัง โอ้รับอีกโอ้ย
<laughs>
รู้นี้ซื้อกุญแจมาปลดอยู่อะ
กูว่าเกมนี้นานที่สุดที่เล่นมาเลยนะ
มันมีเวลาจำกัดชั่วคราว มันแล้วแต่อะ
อะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ
ของเก็บขายได้นี่ไอ้เบอร์2ไปอยู่นู่นเนาะเอออย่าเดินขวางกันดิเฮ้ย
กูไม่รู้ ยิงกันเราไม่รอกูเลยกูก็อยากมีแบบส่วนลงส่วนร่วมมั่งนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่กูไม่อยากมีกูก็อยากมีเหมือนกันแต่ก็แค่กูตายเฮ้ย
โอ้โห ใครยิงมาเมื่อกี้ เดี๋ยวมาเอาเบอร์สอง
กูด้วย
เมื่อกี้กระสุนเฉียวหน้าเลยใครยิงกู กูเตรียมระเบิดนะกูเตรียมระเบิดมาเพื่อยิงแต่แม่งระเบิดชิ่งใส่หน้ากูก่อน
เออไง
ไม่มีอะไรเลย ขอมาซื้อ
กูช่วยเบอร์สองยิงนะ ทำสัญลักษณ์ถอนมาแล้ว
เบอร์สองบอกถอนถอน
อ่ะแล้วกูขึ้นข้างบนมาทำไมอ่ะ
มีของไหมล่ะ
ไม่มี
อ๋อตรงนี้มีที่ถอนตรงนี้มีที่ถอนลองหาของแถวนี้ไปก่อนก็ได้อยู่กูคุ้มกันก่อนนะครับ
ไม่มีข้างบนไม่มีแล้วกูดูแล้วเช็คแล้ว
เลยนั้นมา
แน่ๆไม่มีของเพราะกูมาแล้ว รอด้วยดิโหแม่งไม่รอกูเลย
เดี๋ยวกูยังไม่ไปกูเข้าหาเข้าบ้านหาของก่อน
รอกูด้วย
กูยังไม่ไปกูอยู่
แล้วมึงจะรีบวิ่งไปไหนอ่ะ
จุดถอนอยู่ตรงนี้กูเลยไม่รีบไงเพื่อน
รู้แต่มึงจะรีบไปไหนแล้วกูตามมึงอยู่
ไหนวะตามไม่เห็นเลยมองเห็นละ
ทำไมเพื่อนรีบอ่ะ ในกล่องมีอะไร ในกล่องมีอะไรอ้าวในกล่องไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ หยิบไม่ได้ด้วยไอเวน เฮ้ยไปอีกแก
ไม่ได้ไปที่อยู่แถวๆนี้แหละ อยู่ในบ้านเนี่ย
ไปก็ ไปไม่รอเพื่อนเลย เพื่อนออกไปยังอ่ะ
ยัง
อ๋อโอเค
ทางจะบอกไปแล้ว
ไม่ได้ออก
อ๋อยังอยู่นี่หว่า
ยังอยู่
ตามถอนเฮ้ยอย่าเดินขวาเฮ้ยตายมือเร็วๆ
ไหนที่ถอนมันอยู่ตรงไหนวะ
นี่เดี๋ยวพามาเดี๋ยวตรงมานี่
ทางไหนทางนี้เหรอ ไปด้วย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 มึง มาแล้วมาแล้วถอนเลยเหรอ อ๋อกำลังนะ
ถอนแล้ว ไม่เคยถึงจุดนี้อะเด็ก
เออดิมึงคลิปที่แล้วตายสองรอบเลยไอ้สัตว์ เรียบร้อย
17 นาทีอ่ะ
เออเชี่ย17 นาทีไม่ใช่
7 นาที
ทำไม
โอ้โห เลขแต้มเนี่ยสวยงามมากเลยอ่ะ
ศูนย์กูยิงเหี้ยอะไรก่อนกูถามจริง
อย่างนี้ดิเฮ้ย
อ๋อแพ้ศูนย์เดี๋ยวนะแพ้ศูนย์คืออะไรวะ
อย่าลน แพ้ศูนย์คือเก็บไอ้นี่ได้เว้ยคือเก็บศัตรูได้เว้ย มันจะขึ้น
อ๋อ ปะ
ได้
อันนี้คือเกมแรกนะครับในประวัติศาสตร์ที่กูเล่นมามึงกูไม่ตายแล้วกูก็ไม่ยิงเหี้ยอะไรเลย ตามแต่อย่างเดียว โอ้ย ใครที่อาจจะสงสัยว่าอีคลิปแรกที่ตั้งชื่อมนัสวงเวียนใหญ่ก็มึงช่วยอธิบายหน่อยสิคำว่าวงเวียนใหญ่คือยังไง
มึงกวนตีนนะ กวนตีน ไปโรงเรียนใหญ่ของกูก็ได้กูแค่เดินผ่านเฉยๆไม่ต้องคิดมาก
ก็อันนี้คือฝากไว้นะคะเป็นคลิปแรกนะคะที่คลิปแรกที่ทำนี่คือ EP 2แต่เป็นอันแรกที่ไม่ตายและไม่ยิงอะไรเลย
สรุปตายหรือไม่ตาย
ประวัติศาสตร์ ไม่ตายไงแต่ก็คือไม่ได้ยิงอะไรเลยไงเพื่อนเดินตามอย่างเดียวแต่กูช่วยเบอร์
อันนี้มันมือปืนเป้าศาสตร์นี่หว่า
<laughs> มึงแต่ตอนที่ไปตรงโรงนั้นน่ะกูช่วยเบอร์2ยิงนะเว้ย
แต่เวอร์สองมันเร็วกว่าแต่มึงยิงเฉียวหน้ากูไปอ่ะ
<laughs> ก็กูก็ไม่ได้ตั้งใจไหมล่ะ
เนี่ยกูชวนมึงมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเจ้แป๊บนึงขอปิดคลิปก่อนเด้ ยังไม่ให้กูปิดคลิปเลย ก็อย่าลืมนะคะฝากนะครับกดไลค์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับคอมเมนต์กันมาได้ทุกคนก็คือ เราพร้อมอ่านอยู่แล้วนะคะ ให้มนัสฝากคำ
ใครก็ได้
เนาะ
ให้ถามใช่ปะใครก็ได้แชร์วิธีเล่นกันหน่อยชอบวิ่งจะตายกันบ่อยเลย
ใช่ใช่ใครที่เล่นแครี่เล่นเกมเนี้ยก็คือช่วยแชร์ทริคหน่อยเหอะว่ามันเล่นยังไงวะเพราะเห็นเบอร์2เบอร์3เล่นแล้วคือแบบมันดูเซียนจังวะแต่พอพวกเราเล่นก็คืออะไรครับเนี่ย
ไม่มึงคนเดียวไม่ใช่กู
อ้าวไอสัตว์นี่
มึงคนเดียวไม่ใช่กู
ไอสัตว์นี่ ก็ยังไงก็คืออย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด
ได้
Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับช่อง Life is Me ด้วยนะครับทุกคนฝากคำคมดีๆมาจากมนัสนะครับคำคมเชิญเลยครับ
มึงโยนให้กูเลยเหรอ
<laughs>
ไม่มีกลิ่นไม่
เออ กูโยนได้เลย
สังคมวันนี้ครับ อย่าเดินเข้าไปโง่ๆไม่งั้นคุณจะตายครับขอบคุณครับ
แม่งด่ากูชัดๆเลยเนี่ย เวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายจ้า